สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปดูโครงการทางด่วนในเขตเมืองในภูมิภาคทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยทางการพิเศษแห่งประเทศไทยปัดฝุ่นทางด่วนสองสายนั่นก็คือสายเชียงใหม่และขอนแก่นโดยใช้งบประมาณ สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทคาดได้ใช้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับโดยสายเชียงใหม่เป็นระยะทางยกระดับทั้งหมดระยะทางประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรจากศูนย์ประชุมถึงแยกแม่เฮียส่วนที่จังหวัดขอนแก่นระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลจากบ้านสำราญถึงสนามม้าโดยมีทั้งพื้นราบและยกระดับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวนี้กันนะครับ นายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงการสร้างทางพิเศษหรือทางด่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดว่านอกจากกำลังเร่งผลักดันโครงการทางด่วนสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ตให้เกิดขึ้นจริงเพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางแก่ประชาชนซึ่งจะเป็นทางด่วนสายแรกในต่างจังหวัดและยังมีแผนก่อสร้างทางด่วนในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดขอนแก่นอีกด้วยซึ่งเป็นทางด่วนสายแรกในภูมิภาคของภาคเหนือและภาคอีสานโดยสองเส้นนี้อยู่ในแผนแม่บทที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยศึกษาไว้แล้วคาดว่าอีกประมาณหนึ่งปีหลังจากนี้จะเริ่มผลักดันทั้งสองโครงการให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางแก่ประชาชนและแก้ปัญหาการจราจรติดขัดในเขตเมืองทั้งสองจังหวัดด้วยโดยรายงานข่าวจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแจ้งว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจการเงินและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อจัดทำแผนแม่บททางพิเศษในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดขอนแก่นแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เบื้องต้นผลการศึกษาระบุว่าทั้งสองจังหวัดมีความเหมาะสมในการสร้างทางด่วนแต่เวลานี้ปริมาณการจราจรยังไม่มากพอพบปัญหาการจราจรติดขัดแค่บางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นเท่านั้นทั้งนี้คาดการว่าปริมาณการจราจรในจังหวัดเชียงใหม่จะหนาแน่นมากและเกิดปัญหาจราจรติดขัดอย่างหนักภายในอีกสิบปีขณะที่จังหวัดขอนแก่นจะเกิดปัญหาจราจรติดขัดภายใน ยี่สิบ ปีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแจ้งต่อว่าเมื่อใกล้ถึงเวลาที่ต้องก่อสร้างทางด่วนแล้วเช่นในจังหวัดเชียงใหม่ศึกษาแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นประมาณปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบห้า อาจจะต้องนำผลการศึกษามาปัดฝุ่นและทบทวนผลการศึกษาอีกครั้งก่อนเริ่มขบวนการเปิดประมูลโครงการต่อไปเพื่อให้ทันกับปัญหาการจราจรติดขัดที่จะเกิดขึ้นตามผลการศึกษาซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนสาเหตุที่ต้องศึกษาไว้ล่วงหน้าเพื่อเตรียมการในอนาคตว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องสร้างทางด่วนเส้นทางใดบ้างนอกเหนือจากแผนเร่งด่วนและยังเป็นการคาดการณ์ด้วยว่าต้องมีปริมาณการจราจรเท่าใดถึงจะเริ่มก่อสร้างทางด่วนได้สำหรับโครงการทางพิเศษจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ประชุมถึงแยกแม่เฮียในระยะแรกเป็นทางยกระดับขนาดสามช่องจราจรต่อทิศทางรวมหกช่องจราจรสูงแปดเมตรมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่มุ่งไปทางทิศใต้เลียบไปตามแนวคลองชลประทานผ่านมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตลาดต้นพยอมสิ้นสุดโครงการที่แยกแม่เฮียมีทางขึ้นลงหกแห่งระยะทางรวม เจ็ดจุดเจ็ดแปด กิโลเมตรวงเงินลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทแบ่งเป็นค่าก่อสร้าง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทและค่ากรรมสิทธิ์ที่ดิน สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทมีแผนเปิดบริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าปริมาณการจราจรปีแรกจะอยู่ที่ประมาณวันละ ห้าหมื่น คันส่วนโครงการทางพิเศษจังหวัดขอนแก่นบ้านสำราญถึงสนามม้ามีจุดเริ่มต้นโครงการเป็นทางแยกต่างระดับบนถนนมิตรภาพบริเวณบ้านสำราญซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองโดยเป็นถนนระดับดิน สองจุดห้า กิโลเมตรจนถึงถนนเลี่ยงเมืองและเป็นทางยกระดับ สี่จุดสามสี่ กิโลเมตรจนถึงถนนบ้านโนนม่วงจากนั้นแยกเป็นสองเส้นทางเส้นทางแรกมุ่งไปทางทิศตะวันออกบรรจบถนนมิตรภาพและเส้นทางที่สองมุ่งไปทางทิศใต้แนวขนานกับถนนมิตรภาพโดยจะมีเส้นทางแยกไปยังท่าอากาศยานจังหวัดขอนแก่นทั้งนี้แนวเส้นทางหลักยังคงมุ่งใต้ตัดกับถนนมะลิวัลย์ทางหลวงหมายเลขสิบสองและที่บริเวณบึงหนองโคตรจะมีเส้นทางแยกไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพบริเวณสวนประตูเมืองจากนั้นแนวเส้นทางหลักยังคงมุ่งทิศใต้และไปโค้งเปลี่ยนแนวมุ่งตะวันออกไปสิ้นสุดที่ถนนมิตรภาพบริเวณสนามม้าเทศบาลนครขอนแก่นก่อนถึงประตูน้ำขอนแก่นมีทางขึ้นลงสิบเอ็ดแห่งระยะทางรวม ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด กิโลเมตรวงเงินวงเงินลงทุน สองหมื่นสามพัน ล้านบาทแบ่งเป็นค่าก่อสร้าง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทและค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ห้าพัน ล้านบาทมีแผนเปิดบริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คาดการปริมาณการจราจรปีแรกจะอยู่ที่ประมาณวันละ สามหมื่นห้าพัน คันนะครับขอบคุณข่าวจากนวัตกรรมขนส่งนี่ก็เป็นโครงการดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อรองรับการขยายตัวของหัวเมืองหลักๆในแต่ละภูมิภาคเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ